มาเด้อจ้าตำหมูยอมื้อนี้ใส่บักถั่วคิดอยากโทรศัพท์ก็เสียใส่ iPad ลูกจ้ะมื้อนี้เบิ่งอืมเผ็ดตำเผ็ดๆอืมแซ่บขนาดตำใส่บักถั่วมาจ้ะมากินนำกันบ่ต้องเอิ้นให้ยากอืมอืมวุ้นเส้นนำนะกินกับวุ้นเส้นโทรศัพท์ก็จักว่าเอาไปวางไว้ไสจำก็บ่ได้หาก็บ่พ้อตามันเป็นอิหยังอืมผัดชามาจ้ะอืมบอกกับแม่เลยอืมตำใส่บักถั่วหมูยอบ่ยากจ้ะของกินอืมลมแรงขนาดพี่น้องจ๋าข้างนอกได้ลงงานอยู่ก็จั่งขี้หลงขี้ลืมแซ่บขนาดพี่น้องจ๋าคันกินตำบักหุ่งคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้อพี่น้องจ๋าเผ็ดก็อืมเฮ็ดจั่งซี้ข้อยก็กินผู้เดียวดอกหมูยอมีหนังนำเดะวานนี้ไปบ้านย่าเพิ่นมีปาร์ตีญาติพี่น้องเขาก็หลายหลายถามแม่ย่าว่าอืมญาติเธอหลายเนาะฉันบ่คิดว่าอั่นสิเชิญญาติมาหลายขนาดนี้หลายเด้อพี่น้องห้าสิบหกสิบคนอืม ข่อยผิดกันกับผัวข่อยขับรถมาเที่ยงคืนขับรถมาจากงานแต่งงานเขาอะข่อยขับมาผู้เดียวมาฮอดบ้านตีหนึ่งงานแต่งงานอันพี่ชายกับเมียเขาน่ะอืมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละมาคิดอ่างซื่อๆข่อยอิ่มแล้วบ่แม่นหยังบายไปก่อนนะจ๊ะ